สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอีฟหรือ onnie yepo กันอีกแล้วนะคะ วันนี้อีฟก็มีการแต่งหน้าใน look ที่เพื่อนๆเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ คือการแต่งหน้าสไตล์แบบสาวเกาหลีด้วยเครื่องสำอางที่ราคาเอื้อมถึงค่ะ วันนี้เครื่องสำอางที่อีฟคัดมาทั้งหมดอะก็คือจะเป็นเครื่องสำอางที่ราคาไม่ได้แพงมาก แต่เราสามารถนำมาแบบว่า adapt ใช้ปรับใช้ให้หน้าของเราเนี่ยดูดีขึ้นมาได้ค่ะสำหรับการแต่งหน้า look นี้นะคะ บอกเลยว่าแต่งง่ายมาก มีวิธีการแต่งยังไงบ้าง ตามไปดูในคลิปเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ก็บำรุงผิวของเราให้เรียบร้อยค่ะ โดยเพื่อนๆจะเห็นว่าตะกี้เนี้ยอีฟได้มีการบำรุงผิวด้วยการมาร์กผิวไปแล้ว โดยอีฟใช้ของตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า WATER ANGEL HORSE OIL MASK ค่ะ เป็นมาร์คที่มีสารสกัดจากน้ำมันม้านะคะ ที่ช่วยเรื่องของการล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ ซึ่งพอผิวของเราแข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะสามารถแต่งหน้าได้ง่ายขึ้น มันจะดูชุ่มชื้นตั้งแต่ภายในถึงภายนอก ซึ่งเหมาะกับ look นี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดกันด้วยค่ะ โดยวันนี้อีฟยังใช้ตัวเดิมอยู่ค่ะ BIORE UV Perfect Milk SPF ห้าสิบ PA บวกบวกบวกค่ะ ก็ทาลงไปให้ทั่วหน้าเลยนะคะ หลังจากที่ทาครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทา primer กันค่ะ โดยวันนี้ก็ยังใช้เป็นตัวเดิมเป็น Collection Primer and Ready นะคะ เป็นของ Collection ค่ะ ตัวเนี้ยที่ Eve and Boy หรือว่าที่อื่นๆอ่ะ จะชอบมีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ ก็จะทาไปในบริเวณที่เราต้องการแบบ ให้ช่วยเรื่องรูขุมขนนะคะ เพราะว่าใน look นี้ของเราแต่งอ่ะ เราจะค่อนข้างแบบเน้นงานผิว เราก็เลยต้องแบบทำให้ดีๆหลังจากที่ primer ของเราเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลงรองพื้นกันค่ะ ซึ่งกิมมิคของ look นี้อยู่ที่งานผิวเลยค่ะ วันนี้อีฟเลือกเป็น รองพื้นของ Dermacol ค่ะ ที่อีฟเลือกตัวนี้มาเพราะว่าราคาจริงๆแล้วมันก็อาจจะแบบราคากลางๆ อยู่ที่ประมาณหลอดละสี่ห้าร้อยบาท สี่ถึงห้าร้อย อีฟจำไม่ค่อยได้ แต่ว่า ซื้อมาหลอดหนึ่งอ่ะมันสามารถใช้ได้นานใช้ได้แบบเป็นปีเลย แล้วเขาก็ค่อนข้างจะมีการปกปิดที่แบบว่าดีมากอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว ส่วน รองพื้นนะคะ อีฟจะใช้โดยการที่บีบรองพื้นก่อน ส่วนเคล็ดลับที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูฉ่ำวาวแบบดูฉ่ำจริงๆจากงานผิวไม่ใช่ฉ่ำจากไฮไลท์อย่างเงี้ยค่ะก็คือจะผสมเป็นตัว Baby Oil ลงไปค่ะ บีบไม่ต้องเยอะมากนะคะแค่ประมาณ สองสาม หยด หลังจากที่เราได้รองพื้นที่แบบว่าดูฉ่ำๆอย่างนี้มาแล้วนะคะในลุคนี้นะคะเราก็จะไม่ทาแป้งกันค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราทาแป้งเข้าไปเนี่ยความฉ่ำของเราจะหายไปทันทีส่วนสาวๆคนไหนที่จะเอาวิธีนี้ไปทำอิมแนะนำว่าหลังจากที่เราออกไปข้างนอกหรือว่า เราได้ผิวตามแบบที่เราต้องการแล้วอ่ะในตอนที่เราจะทำความสะอาดผิวหน้าควรจะดูให้ดีๆเลยเพราะว่าไม่งั้นอาจจะเป็นสิวได้ส่วนสาวๆที่ผิวมันน่ะอาจจะใช้เป็นแค่รองพื้นอย่างเดียวไม่ต้องผสมตัว oil เข้าไปก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่ผิวของเราเริ่มมันน่ะมันก็จะเริ่มฉ่ำขึ้นมาต่อไปนะคะเราก็จะมา contour หน้ากันค่ะโดยวันนี้อิฟก็ใช้เป็นของคอลเลกชันเหมือนเดิมค่ะ Precision Contouring จริงๆแล้วอ่ะสาวเกาหลีเวลาที่เขาแต่งหน้าเขาแทบจะไม่ contour ผิวหน้ากันเลยเพราะว่าเขาจะใช้วิธีเหมือนแบบว่าใช้ เอ่อไฮไลท์เพื่อให้แบบหน้าเป่งขึ้นมาค่ะแต่ว่าคืออีฟอะค่อนข้างเป็นคนที่แบบว่าหน้าไอ้บานนิดนึงก็เลยขอ contour หน่อย หลังจากที่ contour เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วกันค่ะอย่างที่หลายๆคนรู้แล้วว่าสาวเกาหลีเนี่ยเขาชอบเขียนคิ้วเป็นรูปที่แบบว่าทรงตรงเลยเพื่อทำให้หน้าของเราอ่ะดูเด็กขึ้นโดยวันนี้นะคะอีฟเลือกเป็นดินสอเขียนคิ้วจาก Ashley มาค่ะชื่อว่า Ashley Slim Eyebrow ค่ะสีจะเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ หลังจากเขียนคิ้วแล้วนะคะอีฟก็จะมาเริ่มแต่งตาเลยค่ะโดยวันนี้เลือกใช้ palette ของ Sivanna Color มาค่ะการแต่งตาของสาวเกาหลีเนี่ยค่อนข้างจะต่างกับการแต่งตาของทางฝั่งสายฝอพอสมควรต่างต่างมากเลยแหละเพราะว่าฝั่งสายฝอเขาจะแต่งเหมือนแบบว่าเน้นเป็นแบบบล็อกตาให้เห็นเป็นแบบบล็อกบล็อกเน้นแบบสูงๆแต่สำหรับสายเกาเนี่ยเขาจะแต่งเหมือนแบบว่าเน้นให้แบบว่าบล็อกหน่อยๆให้ตาดูเป็นธรรมชาติให้แบบว่าดูแบบตาเรียวยาวขึ้นมานิดนึงค่ะโดยสีแรกที่อีฟจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือเดี๋ยวจะเลือกเป็นสีนี้ก่อน สีนี้ทาให้ทั่วบริเวณเปลือกตาบนค่ะแต่ว่าจะไม่ทาเป็นบล็อกสูงขึ้นไปนะคะจะทาเป็นแบบแนวทางยาวออกมาแล้วก็ลงมาที่เปลือกตาล่างนิดนึงค่ะ หลังจากทาสีแรกเสร็จแล้วนะคะอีฟก็จะเลือกสีต่อไปจะเลือกใช้เป็นสีออกโทนแบบ ทองที่มี shimmer ทาทั่วบริเวณเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างเลยค่ะ สีสุดท้ายนะคะจะใช้เป็นแปรงหัวปาดอย่างเงี้ยจิ้มที่สีน้ำตาลเข้มลากยาวบริเวณที่แบบว่าหางตาให้ตาของเราอะดูเรียวออกไปยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เขียน Inner Eye ได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้อีฟใช้ดินสอเขียนตาของ Ashley นะคะ เขียน Inner Eye เสร็จแล้วก็ต่อที่ Eyeliner เลยค่ะโดยวันนี้อีฟใช้ Eyeliner จาก Meilinda ค่ะชื่อว่า Perfect Storm นะคะการเขียน Eyeliner นะคะวันนี้อีฟจะเขียนตั้งแต่คือไม่ได้เขียนตั้งแต่หัวตาแต่จะเขียนตั้งแต่ประมาณช่วงกึ่งกลางตาเป็นวิงหางยาวออกไปค่ะ หลังจากนั้นก็ดัดขนตาและปัดขนตาได้เลยค่ะโดยวันนี้ก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่นะคะเป็นของ Revolving ค่ะ ค่ะแค่นี้เราก็ได้ลุคที่แบบตาดูเป็นธรรมชาติแบบสาวเกาหลีแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะมาปัดแก้มกันค่ะโดยวันนี้ใช้เป็นของ Cute Press ค่ะเบอร์ศูนย์หก Girl Night Out นะคะการปัดแก้มวันนี้จะปัดเป็นแบบว่ารูปสามเหลี่ยมประมาณหน้าแก้มประมาณนี้ค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะนั่นก็คือการทาลิปนั่นเองค่ะโดยสีแรกที่จะใช้วันนี้นะคะก็คือเป็นลิป tint Chubby Tint ของเมลินดาค่ะเบอร์ศูนย์สามสี Red Romance นะคะจะแตะเบาๆที่ริมฝีปากด้านในก่อน เสร็จแล้วนะคะจะใช้นิ้วค่อยๆแทบๆออกมาค่ะ หลังจากที่ทา tint เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะทาลิปกลอสกันค่ะโดยอีฟใช้เป็นของ Mistine ค่ะ โฟร์ Queen แต่จะใช้แค่ฝั่งลิปกลอสนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะกับการแต่งหน้าลุคแบบสาวเกาหลีด้วยเครื่องสำอางที่ราคาเอื้อมถึงแน่นอนค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบลุคนี้กันนะคะสำหรับลุคหน้าอีฟจะมีลุคแบบไหนมาฝากเพื่อนๆอีกก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย